Pitching will start. Three, two, one, go.
จำเรียบสัวแม่เอาบองประโอนกรุบกรุบคเนียขยมชมัวตั้มมันเฉลิม สงสัยกันไหมครับว่าภาษาที่ผมพูดคือภาษาอะไร นี่คือภาษาเขมรถิ่นบุรีรัมย์ครับ วัฒนธรรมที่งดงามของชาวบุรีรัมย์และเมื่อผมพูดถึงจังหวัดบุรีรัมย์หลายๆ คนอาจจะนึกถึงปราสาทพนมรุ้ง หรือสนามฟุตบอล แต่มีอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจครับ นั่นคือท่องเที่ยวชุมชนตำบลลำดวนครับ ตำบลลำดวนมีทรัพยากรทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีศิลปะวัฒนธรรมวิถีเขมรที่โดดเด่น จากการที่เราได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ จะทำให้เราได้พบกับสภาพปัญหาของชุมชน นั่นคือขาดรายได้ ขาดองค์ความรู้ ขาดแรงงานวัยหนุ่มสาว และก็ขาดกลไกในการจัดการทรัพยากร และศิลปวัฒนธรรมครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้หากไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ จะเพิ่มพูนยิ่ง คูณความทวีเข้าไปนะครับผมเพื่อการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบนะครับผมชุมชนได้ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย และทีมผการันดูลค้นหาและนำเอาเอกลักษณ์ความโดดเด่นของพื้นที่ มาพัฒนาจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศวัฒนธรรมครับ ภายใต้ผการันดูลโมเดล คือ P การมีส่วนร่วมของชุมชนและภาคีเครือข่าย K ความรู้ที่ใช้ในการสร้างผลิตภัณฑ์ และการจัดการชุมชนครับ R ความรับผิดชอบต่อสังคม D ความต้องการของตลาด และ S คือความยั่งยืนครับ จากกระแสการท่องเที่ยวหลังโควิด จะเห็นได้ว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนนั้น มีคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับ เราจึงได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการท่องเที่ยวให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเกิดเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวใหม่ดังนี้ครับ ผลผลิตทางการท่องเที่ยวจำนวน ยี่สิบแปด ผลงาน เช่น โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบ one day trip ที่ท่านจะได้ล่องเรือโบราณในยามเช้า เข้าชมโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ เรียนรู้การเลี้ยงหนอนไหม ไปต่อกันที่วัดบ้านลำดวน ชวนชมพิพิธภัณฑ์ผ้าไหมหลายร้อยผืน ไม่ลืมที่จะเลือกซื้อของฝากผ้าไหม น้ำพริกจิ้งหรีด สุดขีดกิจกรรมสนุกที่วัดยาง เริ่มจากการลองทำหมี่ยำกระสังเลิศรส ทานอาหารพื้นถิ่นจรวโดง พาทำกันชูรูโชงเสริมดวงบารมี ฟังดนตรีกันตรึมเสนเปรมปรี เก็บผักอินทรีย์ที่ฟาร์มตัวอย่าง ชม ชิม ช็อป แชะ แชร์วัฒนธรรมลำดวนครับ เรายังมีผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมจำนวน เจ็ด ผลิตภัณฑ์ครับ เช่น ครีมอาบน้ำโปรตีนไหม ที่เราได้รับมาตรฐานพร้อมจำหน่าย ผ้าไหมลวดลายเอกลักษณ์ลำดวนตามกระบวนการ design thinking เรามีสื่อช่องทางในการประชาสัมพันธ์ครับ ได้แก่มีนวานุรักษ์ มิวเซียมภู แฟนเพจ Facebook Shopee Lazada YouTube ซึ่งมียอดการเข้าถึงและติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ เราดำเนินงานตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาถึงเดือนตุลาคม และเปิดรับนักท่องเที่ยวช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม พบว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่จำนวน เจ็ดสิบสาม คน สร้างเม็ดเงินกว่า หนึ่งแสน บาท สร้างรายได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ กระจายไปยังกลุ่มต่างๆอย่างเป็นธรรม และเรามีกลยุทธ์ที่จะเพิ่มนักท่องเที่ยวโดยความร่วมมือจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบุรีรัมย์ เน็กเทค กลุ่มบริษัททัวร์ รวมไปถึงหน่วยงานภาคีเครือข่ายอื่นๆครับ เพื่อทำให้ชาวบ้านนั้นมีอาชีพ มีองค์ความรู้ในการนำเอาทรัพยากรในชุมชน มาผลิตเป็นพัฒนาการการท่องเที่ยวนะฮะ ซึ่งจะก่อให้เกิดกระแสการรักบ้านเกิด กลุ่มเยาวชนมีส่วนร่วมอย่างภาคภูมิใจ ขยายผลสู่พื้นที่ใกล้เคียงตามแนวลำน้ำชี นำความสุขสู่ทุกชีวีในตำบลลำดวน จากชุมชนที่เป็นทางผ่าน กลายเป็นชุมชนที่มีคนรู้จัก แวะเที่ยว แวะพัก และให้ความสนใจ นี่คือชุมชนท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดบุรีรัมย์โดยผการันดูลทีมครับ
ชเยมอนิมาเรียเจียนอมหอสตอภูริเตือนตอจันทกุมารอ
แล้วพบกันที่ตำบลลำดวนขอบคุณครับ
อย่าลืมไปพบกับเขานะครับ เอาละครับ ผมต้องขออภัยนะครับเมื่อครู่นี้ให้ข้อมูลในการโหวต Popular Vote ผิดไปนะครับ เอาใหม่นะฮะ เอาใหม่นะครับสำหรับการโหวตให้ Popular Vote นะครับ รักทีมไหนชอบทีมไหนนะครับ สามารถโหวตได้จนถึงวันพรุ่งนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ตอน สิบแปดนาฬิกา หกโมงเย็นนะครับ เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาคือเวลาสุดท้ายนะครับ ร่วมโหวตกันได้นะครับ และตอนนี้ครับ ขอเชิญท่านคณะกรรมการครับ ซักถามได้เลยครับ
อ๋อถามนิดนึงฮะตอนนี้เส้นทางการท่องเที่ยวเนี่ยเราได้ทำเป็น เว็บไซต์หรือเป็นแอปพลิเคชันหรือเป็นอะไรให้ที่เข้าถึงง่ายง่ายไหมครับ
ครับผมสำหรับเส้นทางการท่องเที่ยวนะครับเราได้ร่วมมือกับศูนย์ เน็กเทค นะครับในการพัฒนาเป็นเว็บไซต์นวานุรักษ์และมิวเซียมภูซึ่งจะมียอดการเข้าถึงได้ง่ายโดยที่เรายังจะมีการร่วมมือกับภาคีเครือข่ายอื่นๆในการร่วมมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบุรีรัมย์ในการประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมในจังหวัดบุรีรัมย์ได้ทราบถึงการแหล่งการท่องเที่ยวของเราด้วยครับผมโดยที่ เว็บไซต์ต่างๆที่เราได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์นี้ก็ได้มียอดนักท่องเที่ยวเข้ามารับชมนะครับผมแล้วก็ จากการยอดที่เราให้ได้นำเสนอสักครู่เนี่ยครับมาจากสื่อการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ของเราทั้งหมดเลยครับ
เอ่อตอนตอนนี้เนี่ยกลุ่มเป้าหมายหลักเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่มาเที่ยวบุรีรัมย์อยู่แล้วแล้วเหมือนกับเพิ่มเอ่อทางชุมชนลำดวนเป็นหนึ่งในเป้าคือเอ่อที่ที่จะไปหรือว่าตั้งใจจะเอาชุมชนลำดวนเนี่ยเป็นตัวดึงนักท่องเที่ยวให้เข้ามาที่บุรีรัมย์เลยค่ะอันนั้นคำถามแรกแล้วก็คำถามที่สองพอดีเห็นหนึ่งใน partner เป็นโรงเรียนลำดวนพิทยาคมทางโรงเรียนเข้ามามีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
ครับผมสำหรับตัวตำบลลำดวนนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ที่เกิดขึ้นโดยความร่วมมือของหน่วยงานภาคีเครือข่ายของเรานะครับผมโดยพื้นที่นี้มีเสน่ห์คือความเป็นวัฒนธรรมวิถีเขมรแบบโบราณนะครับผมเมื่อตอนนี้ด้วยความสถานการณ์ที่ยังไม่สามารถเปิดเปิดประเทศได้จังหวัดไม่ไม่ได้ได้เปิดมากนักนะครับผมเราจึงได้มีการเน้นการท่องเที่ยวในจังหวัดก่อนในเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็หลังจากที่การเปิด
ไปห้อง
จังหวัดมากขึ้นก็จะได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมมีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับสำหรับประเด็นของโรงเรียนนะครับผมที่เขาไม่มีส่วนร่วมมันจะก่อให้เกิดความยั่งยืนของการท่องเที่ยวของเรามากยิ่งขึ้นครับโดยได้มีกลุ่มเยาวชนที่ โรงเรียนนะครับผมแล้วก็กลุ่มเยาวชนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบ้านลำดวนโรงเรียนลำดวนพิทยาคมนะครับผมมามีส่วนร่วมเป็นนักเล่าเรื่องเป็นยุวมัคคุเทศก์รวมถึงมาร่วมสืบสานตำนานกันตรึมโบราณทำประดิษฐ์กันชุสิ่งเหล่านี้จะหลงเหลือเพียงแค่ชื่อหากไม่มีผู้สืบสานซึ่งโรงเรียนเห็นความสำคัญและนำมามีส่วนร่วมกับกระบวนการท่องเที่ยวโดยชุมชนของตำบลลำดวนครับ
ชื่อชื่อที่ชื่อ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 ที่ใช้อะค่ะผการันดูนี่เป็นชื่อที่มีอยู่แล้วหรือตั้งขึ้นมาใหม่แล้วมีวัตถุประสงค์อะไรหรือเกี่ยวข้องอะไรกับ กับโครงการนี้ ยังไงอะคะ
ครับ ขอบคุณครับสำหรับคำว่าผการันดูนเป็นภาษาเขมรท้องถิ่นแปลว่าดอกลำดวนซึ่งคำว่าดอกลำดวนนี้คือที่มาของตำบลลำดวนเป็นแหล่งที่เราพัฒนาร่วมกับ ยู ทู ที แห่งนี้ครับผมจึงเป็นเสน่ห์มนต์ขลังของวิถีวัฒนธรรมเขมรจึงได้นำมาตั้งชื่อเห็นว่าสวยและไพเราะประกอบกับดอกลำดวนนี้ไปอยู่ที่ใดก็หอมไปที่นั่นดังเช่นผลิตภัณฑ์ product ที่เราได้นำเสนอไปก็สกัดมาจากกลิ่นของดอกลำดวนก็จะหอมฟุ้งกระจายเวลาที่เราได้ชำระล้างร่างกายอยู่ในห้องน้ำนี่จะหอมฟุ้งกระจายเหมือนกลิ่นที่เราอยู่ในดงของลำดวนเลยครับผมเราจึงได้นำชื่อว่าผการันดูนมาตั้งเป็นชื่อทีมครับ
มีคำถามต่อไหมครับ
ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะตั้งใจจะเจาะเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในตำบลลำดวนหรือว่าจริงๆเราอยากจะกระจายไปมากกว่านี้อะค่ะเพราะว่าก็
เราอยากที่จะกระจายผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปยังกลุ่มต่างๆนะครับผมทั้งภายในในในประเทศแล้วก็ภายนอกประเทศนะครับผมซึ่งตอนนี้เราเพิ่งเริ่มที่จะผลิตแต่ว่าได้รับมาตรฐานเลขที่จดแจ้งพร้อมจำหน่ายเรียบร้อยแล้วแล้วก็มียอดการสั่งซื้อและจำหน่ายอยู่เรื่อยๆนะครับผมซึ่งตัวนี้สกัดจากโปรตีนไหมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เซริซีนเป็นไหมที่เลี้ยงโดยคนบุรีรัมย์คนลำดวนแล้วก็เราได้ใช้สูตรจาก ของที่พื้นที่นี้เองด้วยในการผลิตครับ สำหรับการท่องเที่ยวของเรานะครับมันจะเกิดความยั่งยืนไม่ได้เพียงแค่หนึ่งปีเราจะต้องมีการต่อยอดไปในปีที่สองที่สามเพื่อความยั่งยืนจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นแต่การเริ่มต้นครั้งนี้นั้นเรามีคณะทำงานมีคนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมเป็นจำนวนมากเราเรามีความคาดหวังว่าถ้าเราออกมาจากพื้นที่นี้แล้วชุมชนแห่งนี้เดินหน้าไปต่อได้แน่นอนครับเมื่อเราก้าวขาออกมาเขาจะเดินหน้าไปต่อได้จากการที่เราทดลองตลาดที่ผ่านมานะครับเขาได้มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่เขารับนักท่องเที่ยวเองได้เขาเล่าเรื่องเองได้เขาสามารถขายสินค้าเองได้โดยที่ไม่มีเราและนวัตกรรมที่เรานำไปให้ไม่ว่าจะเป็นพวก สบู่หรือแม้แต่กระทั่งตัวนวนุรักษ์หรือมิวเซียมภูชุมชนสามารถใช้ได้เองครับเพราะเป็นสื่อที่เข้าถึงง่ายต้องขอบคุณ เน็กเทค ด้วยที่มอบสิ่งดีๆนี้ให้กับทีมผการันดูลเราครับ
แล้วโปรตีนใหม่นี่มันมีจุดเด่นยังไงบ้างอะคะช่วยเรื่องอะไรบ้างเอ่ย
ครับสำหรับโปรตีนไหมหรือเซริซีนนะครับเป็นโปรตีนที่ช่วยในการ ความชุ่มชื้นของผิวครับผมเมื่อใช้ไปแล้วจะเกิดความชุ่มชื้นอย่างที่ผ้าไหมที่พวกเราใส่นี้ก็มีความนุ่มลื่นนะครับคุณสมบัติของผ้าไหมมาจากตัวเซริซีนนี่ครับ